โอเคนะครับผมสวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม La Ranger นะครับผม วันนี้ก็ ไปตี PVP กันนะครับผม ไปตี PVP กันนะ หลังจากเขารีมานะครับผมก็ แม่ง โอเคนะ ทีมป้องกันก็ชนะไป2-2นะ คือการตี PVP นะผม ก็ผมเลือกนะเลือกที่จะตีนะเพราะว่าถ้าตีสุ่ม4สุ่ม5นะมัน ผมคิดว่าผมจะชนะยากนะถ้าผมเลือกที่จะตีสุ่ม4สุ่ม5เพราะว่าทีมผมก็ไม่ได้ตึงนะ เกียร์ผมก็ไม่มีด้วยนะเกียร์ผมมีนะแต่ว่า เป็นเกียร์ที่แบบเกียร์คริสต์มาสนะมีไม่กี่ชิ้นนะ เดี๋ยวผมขอหาก่อนนะขอโทษด้วยนะ ขอ <laughs> ผมไม่อยากจะแพ้พูดง่ายๆนะคือผมอยากจะชนะมากกว่าแพ้นะ โอเค ขอแบบ ไม่ตึงเลยเปล่า แม่งเจอแต่ทีมตึงๆแล้วผมก็ ไม่ไหวนะ โอ้แม่งมีดัดด้วยนะผม ทีมไหนมีดัดนะผมเลือกที่จะไม่ตีนะ <laughs> เพราะว่า ก็ยังโหดอยู่นะดัดเนี่ย โหดไม่ใช่ยังโหดหรอกโหดเลยนะ เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผม นั้น ที่ผมเจอทีมเลยดี โอเคนะครับผมกลับมานะเจอแล้วนะครับผมทีมขออนุญาตตีด้วยกันนะคนไทย โอเคขออนุญาตตีนะเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะว่าฝั่งเขามีตัวบินหรือเปล่า ฝั่งเขามีตัวกันบินนะโอเคไม่มีตัวบินได้อยู่ผมจะพาตัวบินไปนะ ไปกันเลย ไม่รู้นะว่าจะสู้ได้เปล่า โอเคไป ชื่อ แม่ง มันมีตัวก๊อปปี้ด้วยนะมีตัว ลำนำด้วยนะตึงแน่ๆเลยโอ้โหผมว่าเกียร์เขาน่าจะดีเลยนะ โอ้ไม่นะ อย่าเลยอย่าเลย ช่วยหน่อยเจสสิก้า เจสสิก้าแสง ดาวินชีก๊อปปี้เข้ามาหน่อยลูก โอเค ผมทำไมเจมมืดผมคือแบบ skill มันไม่ค่อยติดเลยอะครับ ผมไม่ทราบเหมือนกันนะ อาจจะเป็นเพราะเกียร์เหรอ ผมคือ เกมเมอร์ผมเล่นมาหลายตานะ คือ skill เขาไม่ค่อยติดเลยนะ คือเขาติดเป็นบางเกมนะ เกมไหนติดก็ติดยาวเลยนะ เกมไหนไม่ติดก็ มันไม่ติดนะ หรือว่าฝั่งเขามีหลบ skill อะไรอย่างเงี้ย คือบางทีผมอาจจะไม่เห็นนะ บางทีเกมผมอาจจะใช้ skill ไปแล้วนะ แต่เขาอาจจะมีหลบ skill เลยไม่โดนนะ โอเค ชนะไปแล้วนะ โอเค 2-2 นะครับผม เขาเพิ่งรีลีกเมื่อวานนะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ขอเก็บแต้มฟรีหน่อยแล้วกันนะ เพราะว่าเจอทีมยากนะ ต้องขอเก็บแต้มฟรีหน่อยละ โอเคนะครับผม ก็นี่เป็นคลิปที่2นะ ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเค คือผมมาคลิปแบบ คือนี่เป็นคลิป2นะ ผมอาจจะ ทำตัวไม่ถูกไง เพิ่งมาคลิปที่2 ถ้า พูดอะไรผิดไปก็ ขอโทษด้วยนะครับผม คูณ2ไปเลย ทำไมตีป้อมเขาไม่เข้าเกมมาล่ะ โอเค ชนะนะครับผม โอเค ไป let's go ทีมไหนอ่ะ คือทีมไหนที่มีดาวินชีผมเลือกที่จะไม่ตีนะ เพราะว่า โอเคนะ โอเคนะ โอเค <laughs> ต้องลองดูนะ ขอพา ผู้พิทักษ์นะครับผม ไปด้วย ผมว่ามีโอกาสแพ้สูงเลยนะ โอเค เขาไม่มีตัว โอ้ย แม่งมาปั๊บ ไก่จะใส่เลยนะ โคตรตึงเลยนะ โอ้ ดูเลย โอ้ ดูแล้ว โอ้ เฮ้ย <laughs> มันก็ช่วยได้นะ เจมมือนะ ผมติดเกียร์ฟรีด้วยนะ ก็ถือว่าช่วยได้นะ แป๊บนึงนะครับ โอ เค ขอนี้แป๊บนึง <laughs> เอาไปทำปกคลิปนะครับผม เฮ้ย โอเค เขามาแล้วนะ เราก็อย่าไปยอมกันนะ โอเค จรวดตามด้วย มิด จบตามด้วยลูกไฟนะครับผม โอเค ไปน่าจะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็เราน่าจะชนะนะ โอเคนะ เราต้องกัดจังไว้ดีๆนะ โอ้แม่งลำนำเอ้ย ผมคิดว่าเราจะชนะได้ปะวะชิบหายแล้ว เราต้อง มีอะไรใส่ให้หมดก่อนนะ เฮ้ยผมว่า เขาจะพลิกหรือเปล่า <laughs> เฮ้ยไม่แน่ไม่แน่นะ ดาวินชีก็ปีมันหน่อยลูกดาวินชี โอเคตัวบินก็ฉีดอยู่นะตัวบินผม โอเคน่าจะ ชนะได้นะ น่าจะชนะได้ ตุ้มโอเคนะผม คือเขาอาจจะพลิกมาได้นะเมื่อกี้ถ้าผมไม่กดน้ำแข็งนะ โอเค ไปกันต่อนะ โอ้ คนนี้ฮะ มีบลาไฟโอเคโอเคโอเค ลองดูนะลองดูนะ โอเคลองดู คือผมเป็นคนที่รอบคอบนะเวลาจะตีใคร คือผมจะ คือถึงตัวเขาอะแต่คือผมแบบ ง่ายๆนะผมป๊อตนะ คือผมกลัวนะกลัวที่จะแพ้มากกว่า ไอดีนี้นะ ขึ้นเพชร2ได้นะแต่ว่ายืนไม่ได้นะ ขึ้นมาแล้วครั้งหนึ่งนะแล้วก็ตกลงมา แล้วหลังจากนั้นไม่ขึ้นเลยนะอาจจะต้องไป เปิดเกียร์คิดมันนะผมอยากได้มูนมากเลยนะลำนำเยาวยวนนะ คือผมจะไปเล่นด่านยากนะด่านยากผมยังติดอยู่เลยไปได้ไม่กี่ด่านเอง โอเคสูตรเลยนะ มิดไซโอเค ยายเขาพลิกกลับมานะแค่นั้นแหละ โอเค โอเคเขามีลำนำหรือเปล่าฮิมาวาริเขามีเฮ้ยเขามีลำนำป่าวว่าทีมนี้ ผมจำไม่ได้นะ ไป let's go โอเค น่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดก็น่าจะชนะ โอเคนะครับผมชนะได้ ก็ถือว่าเป็นชัยชนะที่ ดีเยี่ยมเลยนะปกตินะถ้าผมเจอทีมแบบนี้นะผมจะไม่เลือกที่จะไม่สู้นะ โอเคนะผมก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเมื่อกี้คลิปมันตัดนะครับผม ก็ขออภัยด้วยนะครับผมก็ ติดตามกันในคลิปหน้าได้นะผมก็ใครมาดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมอาจจะมีข้อผิดพลาดเยอะนะครับผมก็ต้องขออภัยและผมก็จะกลับเอาไปแก้ไขให้ดีที่สุดนะครับ